รีวิวน้ำตบ Tea Tree เป็นน้ำตบที่ออกแบบมาเพื่อรักษาและป้องกันปัญหาสิวบนผิวหน้า ด้วยส่วนผสมหลักจากต้นทีทรี ใบบัวบก และยีสต์หมัก ผลิตภัณฑ์นี้ช่วยลดผิวอักเสบ ควบคุมความมันส่วนเกิน และช่วยให้ผิวกระชับและกระจ่างใสมากขึ้น ราคาอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท ซึ่งอาจมีการปรับลดในบางช่วงเวลา จุดเด่น ต้านสิวและการอักเสบสารสกัดจากต้นทีทรีมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อแบคทีเรีย และช่วยลดการเกิดสิว บำรุงผิว สารสกัดจากใบบัวบกช่วยในการสมานรอยสิว ทำให้ผิวดูเรียบเนียน กระชับและผลัดเซลล์ผิว ยีสต์หมักช่วยให้ผิวกระชับและกระจ่างใสขึ้น เหมาะกับใคร ผลิตภัณฑ์นี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิว หรือผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่าย ทั้งนี้ยังสามารถใช้ได้ดีกับทุกสภาพผิวที่ต้องการการดูแลเพื่อความกระชับและกระจ่างใส ความคุ้มค่าด้านราคา ด้วยราคาที่เข้าถึงได้และคุณภาพที่ได้รับการยอมรับ ผลิตภัณฑ์นี้มอบความคุ้มค่าสูง โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับประสิทธิภาพในการดูแลปัญหาผิวที่เกี่ยวข้องกับสิวและรูขุมขน น้ำตบ Tea Tree จึงเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลผิวหน้าให้ปราศจากสิวและมีสุขภาพดี